สวัสดีครับ ในการวิเคราะห์ครั้งนี้เราจะมาคุยกันถึงการขึ้นมาอย่างน่าจับตาของบริษัท Broadcom ครับ หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญมากๆ ในโลกของ AI เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า เริ่มกันที่ตัวเลขที่เห็นแล้วต้องร้องโอ้โหเลยครับ นี่คือมูลค่าตลาดหรือ Market Cap ของ Broadcom ในช่วงกลางปี 2025 นะครับ 1.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐครับ เป็นตัวเลขที่มหาศาลมากจริง ๆ แล้วมันก็กำลังบอกอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในวงการเทคโนโลยีครับ คือเพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ มูลค่าขนาดนี้เนี่ยทำให้ Broadcom ใหญ่กว่าบริษัทที่ทุกคนรู้จักกันดีอย่าง Tesla แล้วก็ใหญ่กว่า TSMC ที่เป็นผู้ผลิตชิปเบอร์หนึ่งของโลกไปแล้วเรียบร้อยครับ นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะครับสำหรับการเติบโตที่ก้าวกระโดดขนาดนี้ พอโตระดับเนี้ยมันก็เลยเกิดคำถามสำคัญตามมาเลยครับว่า หรือว่า Broadcom กำลังจะก้าวเข้ามาเป็นหนึ่งในกลุ่มหุ้นเทคชั้นนำที่เขาเรียกกันว่า Magnificent Seven แทนที่ Tesla กันแน่ นี่แหละครับ คือประเด็นหลักที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้
แล้วอะไรล่ะครับ คือเหตุผลที่ทำให้มูลค่าบริษัทมันพุ่งทะยานไปได้ขนาดนี้คำตอบทั้งหมดอยู่ในผลประกอบการไตรมาสที่ 3 ของปี 2025 ครับ ซึ่งเป็นไตรมาสที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของบริษัท จนเราอาจจะเรียกได้เลยว่าเป็นไตรมาสทองของเขาเลยเหรอครับ
แค่ไตรมาสเดียวนะครับ พวกเขาสร้างรายได้รวมสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 15.95 พันล้านดอลลาร์ โตขึ้นจากปีก่อนหน้าถึง 22%เลยทีเดียว เป็นสัญญาณการเติบโตที่ชัดเจนแล้วก็ทรงพลังมาก ๆ เลยครับ และนี่เลยครับ พระเอกตัวจริงของงานนี้ รายได้จากธุรกิจชิป AI เนี่ยพุ่งไปถึง 5.2 พันล้านดอลลาร์ เติบโตแบบก้าวกระโดดถึง 63%เลยนะครับ ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นแบบชัดๆ เลยว่า Broadcom นี่แหละ คือหัวใจดวงสำคัญใน supply chain ของวงการ AI จริง ๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่รายได้นะครับ แต่ความสามารถในการปั๊มเงินสดนี่สิ ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันเลย พวกเขาสร้างกระแสเงินสดอิสระได้ถึง 7,000 ล้านดอลลาร์ แปลง่ายๆก็คือเกือบครึ่งหนึ่งของรายได้ทั้งหมด หรือ 44%เนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นเงินสดในมือทันที เป็นสถิติใหม่ที่น่าทึ่งมากของบริษัทครับ แต่ว่า Broadcom ไม่ได้มีแค่ธุรกิจชิปอย่างเดียวนะครับ โครงสร้างรายได้ของเขาเนี่ยค่อนข้างสมดุลเลย โดย 57%มาจากชิป ส่วนอีก 43%เนี่ยมาจากธุรกิจซอฟต์แวร์ครับ ซึ่งแข็งแกร่งขึ้นมากเลยหลังจากที่ไปซื้อ VMware มาทำให้ตอนนี้บริษัทมีรายได้ที่มั่นคงมากๆจากทั้งสองฝั่งเลย เอาละครับเราเห็นผลงานที่ยอดเยี่ยมกันไปแล้ว ทีนี้เราลองมาดูกันหน่อยดีกว่าว่า อะไรที่ทำให้ Broadcom แข็งแกร่งได้ในระยะยาว เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันมาจากสิ่งที่เรียกว่า คูเมืองทางธุรกิจหรือ Business Moat ที่คอยปกป้องพวกเขาจากคู่แข่งนั่นเองครับ คำว่าคูเมืองในโลกธุรกิจเนี่ยนะครับ มันก็คือความได้เปรียบที่คู่แข่งจะมาลอกเลียนแบบได้ยากมากๆ ทำให้บริษัทสามารถรักษาความเป็นผู้นำแล้วก็ทำกำไรได้เรื่อยๆ ในระยะยาว ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญสุดๆ เลยครับ คูเมืองของ Broadcom เนี่ยจริง ๆ แล้วมันประกอบขึ้นจาก 4 เสาหลักตามที่เห็นนี่เลยครับ แต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึก 2 เสาหลักที่สำคัญที่สุด ซึ่งเป็นหัวใจที่ขับเคลื่อนความสำเร็จของพวกเขาในตอนนี้กันครับ เสาหลักแรกเลยก็คือ ความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีครับ Broadcom เขาเชี่ยวชาญการสร้างชิป AI แบบสั่งทำพิเศษ หรือที่เรียกว่า ASIC ให้กับลูกค้ารายใหญ่อย่าง Google และ Meta ซึ่งชิปพวกนี้นอกจากจะประสิทธิภาพสูงแล้ว ยังช่วยประหยัดต้นทุนได้มากกว่าการใช้ GPU ทั่วไปถึง 75%แล้วก็ประหยัดพลังงานกว่าได้ถึง 50%เลยนะครับ ต่อมาคือเสาหลักที่ 2 ครับ เรื่องต้นทุนการเปลี่ยนผู้ให้บริการที่สูงมาก คือพอองค์กรไหนใช้ผลิตภัณฑ์ของ Broadcom แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชิปเครือข่าย หรือซอฟต์แวร์อย่าง VMware มันจะกลายเป็นส่วนสำคัญของระบบไปเลยครับ การจะเปลี่ยนไปใช้เจ้าอื่นทีหลังเนี่ย เป็นเรื่องใหญ่มาก ทั้งแพง ทั้งเสียเวลา แถมยังเสี่ยงด้วย ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เลยเลือกที่จะอยู่ต่อนั่นเองครับ และด้วยความได้เปรียบพวกนี้แหละครับ ที่ทำให้พวกเขามั่นใจในอนาคตของตัวเองมากๆ หลังจากที่เราเห็นความแข็งแกร่งในปัจจุบันกันไปแล้ว ทีนี้เราลองมามองไปข้างหน้ากันบ้างดีกว่าครับ ว่า Broadcom เขาคาดการณ์ผลงานในไตรมาสที่ 4 ที่กำลังจะมาถึงไว้อย่างไรบ้าง ภาพนี้ชัดเจนมากครับ การเติบโตของรายได้จากฝั่ง AI เนี่ยไม่ได้ชะลอตัวลงเลยแม้แต่น้อย แต่กลับเร่งตัวขึ้นไปอีก โดยเขาคาดว่าในไตรมาส 4 จะพุ่งขึ้นไปถึง 6.2 พันล้านดอลลาร์เลยครับ และพอมาดูภาพรวมทั้งหมดนะครับ บริษัทก็คาดว่ารายได้รวมในไตรมาส 4 จะทุบสถิติสูงสุดใหม่อีกครั้งที่ประมาณ 17.4 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งก็เป็นการตอกย้ำเทรนด์การเติบโตที่แข็งแกร่งแบบต่อเนื่องเลยครับ เอาละครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ เราจะมารวบรวมประเด็นสำคัญทั้งหมดอีกครั้ง เพื่อให้เห็นภาพที่สมบูรณ์ว่าทำไม Broadcom ถึงก้าวขึ้นมาเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในวงการเทคโนโลยีได้สำเร็จ เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญเลยก็คือ Broadcom มีเครื่องยนต์การเติบโตที่ทรงพลังสุดๆ จากกระแส AI มีความมั่นคงจากรายได้ฝั่งซอฟต์แวร์ที่เข้ามาเรื่อยๆ มีคูเมืองทางธุรกิจที่แข็งแกร่งคอยกันคู่แข่งออกไป แล้วก็มีสถานะทางการเงินที่ยอดเยี่ยม ทั้งหมดนี้เลยครับ คือส่วนผสมที่ทำให้พวกเขากลายมาเป็นนางฟ้าตัวที่ 7 แห่งวงการ AI ได้นั่นเอง และจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ มันก็เกิดเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราไปขบคิดกันต่อว่า แล้วทิศทางและอนาคตของตลาด AI ตอนเนี้ยจะเป็นอย่างไรต่อไป ก่อนจะจบกันไปนะครับ ต้องขอย้ำอีกครั้งว่าการวิเคราะห์นี้จะทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบครับ ถ้าหากว่ามีหัวข้อไหนที่น่าสนใจแล้วก็อยากให้เรานำมาวิเคราะห์เพิ่มเติม ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ